ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้หัวช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแย่แมตช์วันนี้นะครับผมอาจารย์เราอยู่กันในแมตช์ Transformer พวกเรา โอเค จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เย้
อาเจย
มาแล้วพวกเรา
โอ้โหมาถึงนี่ขอให้ทำอะไรเนี่ยฮ่าฮ่าวันเลเวล7แล้วแหละพวกเรา
โอ้โหวันนี้ว่าเป็นหุ่นยนต์หนึ่งวันพวกเรา
โอเคขอให้ทำอะไรบ้างเนี่ยอ๋อ
ไม่ต้องกดต่อยอะไรเลยพวกเราโอ้โหเราวิ่งชนได้เลย
โอเคเก็บเวลอาเจ๋งเวล8แล้วล่ะอาเจ๋ยอ๋อดูตังค์ด้วยอาเจ๋ยอ๋อ อาเจ๋ยอ๋อมีปุ่มอะไรบ้างเนี่ยฮัลโหล อาเจ๋ยอ๋อนี่คืออะไรปุ่ม F ปุ่ม F นี่คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับอ๋อนี่คือปุ่มทักทายพวกเราโอเคหวัดดีจ้า รับลิ้นหน่อย อาจืยว่าไงเพื่อนอาจืย
แล้วปุ่ม E ล่ะพวกเราปุ่ม E ทำอะไร
อาจืยอ๋อปุ่ม E อ๋อกลายเป็นรถอาจืยเปิดเป็นมาแล้วแหละรถด่วน Transformer อาจืยโอ้โห กด
E พวกเรากด
E อาจืยกดอีก
ทีหนึ่งกลายเป็นหุ่นยนต์
อ๋อแท้จริงเลยแล้วกด Q ล่ะอ๋อกด Q เต้นอาจืยจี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 จะบ้าจะบ้าจะบ้า กดอีกทีนึงสิอ๋อเป็นท่าหุ่นยนต์เอ็ดเอ็ดเอ็ดออดแอดออดแอดออดแอด กดอีกทีล่ะอะจึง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 อ่าฮะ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 ถ้าเด็กอยากได้ของเล่นแม่หนูอยากได้ของเล่นแล้วแม่ไม่ซื้อให้ อ๋อดูท่าด้วย ท่ากำลังสไตล์เท่จริงเลยอาเจอาเจ อาเจ อาเจแล้วปุ่มนี้ล่ะพวกเราอาเจปุ่มนี้ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันอันนี้น่าจะ add เพื่อนนะพวกเราโอเคแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าพวก skin หุ่นยนต์นะพวกเราโอเค นี่ตัวสีเหลืองเราได้แล้วนี่เราก็เป็นตัวสีเหลืองได้อ๋อ โอเค ก็ต้องตามเลเวลกันไปหาเงินอาเจต้องฟาร์มไปแล้วพวกเราอาเจวัดดีอาเจเจ๊ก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 อ้วนมาแล้วครับอาเจอ้วนมาแล้วว่าแล้วแหละอาเจ อาเจอาเจ เย้โอ้โหอ้วนไปโดนอะไรเนี่ย ไปกดโดนตรงนี้อาเจกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วล่ะพวกเราโอ้โหอย่างแท้เลยอาเจ อาเจทำลายตึกก่อนอาเจเวล10แล้วล่ะ
อาเจิงอาเจิงอาเจิงเวล10แล้วแหละกด E ทีนึง
อาเจบินแล้วล่ะอาเจบินบินบินเราจะบินเป็นนกอาเจ
อ๋ออันนี้ก็น่าจะฟรีนะพวกเราแต่เราต้องเป็นอะไรเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะแพลตินัมพวกเราอาเจอ่าฮะเราต้องเป็นสมาชิกอาเจ
เราไปดูที่อื่นก่อนดีกว่าพวกเรา
อ่าฮะตอนนี้เราเซียนแล้วล่ะอาเจเส้นอยากบวกแล้วแหละอ่าฮะอาเจอันนี้ตรงนี้อะไรเนี่ยมีหัวใจแดงด้วยอาเจอ่าฮะ ช่างมันเถอะอาเจ ตรงนี้มีถ้วยด้วยพวกเราโอ้โหให้ทำอะไรเนี่ยฮัลโหล อาเจเหมือนจะสายบวกนะพวกเรา มากดอีก่อนละอาเจมาแล้วแหละโอ้สายบวกโอ้โหถือที่สองมาเลยล่ะฮัลโหลอาเจงาบงาบปังอ่ะฮะ อาเจงาบอาเจ งาบอาเจโอเค อ่าฮะบวกกันละอาเจงาบอ่าฮะเวล19แล้วล่ะอาเจ งาบงาบหวัดดีอาเจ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 หวัดดีอาเจ อ่าฮะได้เงินด้วยนี่นะพวกเราฮะ อาเจหวัดดีงาบงาบ พอเถอะพอเถอะเฮ้ยตรงนั้นแหละพวกเราฮะเดี๋ยวค่อยไปดีกว่าพวกเราฮะเราไป สำรวจดีกว่า สำรวจกันต่อพวกเราไปละอาเจเป็นรถหน่อยอาเจ อ่าฮะรถดูไฮเทคมาก อาจึงอาจึงอ่าฮะมีสาวว่ายน้ำด้วยแหละอ่าฮะหุ่นยนต์อะไรวะลงน้ำได้พวกเราอ่าฮะไม่พังด้วย นี่แหละหุ่นยนต์ Transformer เองอาเจ อาจึงอาจึง เราต้องฟาร์มมาแหละงานนี้อาเจมาแล้วมันหุ่นยนต์ชนแล้วล่ะอาจึงอาจึงอาจึงอ้วนมาแล้วล่ะอาเจอ้วนจอมทำลายอาเจหาเงินก่อนอาเจงอาเจงอ่าฮะอ่าฮะมาแล้วครับอ้วนมาแล้วครับอาเจงอาเจงอ่าฮะหวัดดีเพื่อนว่าไงเหรออาเจนายก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเหรออาเจเขาก็เป็นหุ่นยนต์กันหมดทั้งเสริมแล้วอ้วนนี่มันเกมหุ่นยนต์นะเฮ้ยอาเจโอเคตามนั้นล่ะอาเจปังปังมาแล้วก็คือหุ่นยนต์อ้วนอาเจเฮ้ยอ๋อไอตรงนี้แสงๆนี่แปลว่าเราซื้อได้นี่นะพวกเราอาเจไม่เท่เลยหุ่นยนต์ฟันเหยินเฮ้ยแมวหรอกอาเจนี่เลยเลเวล13เหรอเฮ้ยอันนี้เลเวล13อ่าฮะไม่เท่เลยว่ะฮัลโหล ไปดีกว่าอ๋อเลเวล13ไม่เท่เลยฟาร์มต่อพวกเราอาเจอาจังอาฮะอาจัง ทำลายบ้านตึกอ่าฮะอะไรวะเนี่ยงงเลยไปกดซื้อตัวนี้เฉยอะไร อ๋อกลายเป็นรถตักเฉยเลยพวกเรางงเลยแหละฮัลโหลโอ้โหฉันอุตส่าห์เก็บเงินมาต้องเยอะฮัลโหลอาเจช่างมันไม่เป็นไร อาเจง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 โอ้โหอุตส่าห์เก็บเงินมาเฮ้ย เฮ้ยมันให้เราซื้ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเงินไม่มีว่ะอ๋อ ฮะนี่คือปลดล็อกได้แล้วอาเจ อาเจงช่างมันไปดีกว่าพวกเราเฮ้ย ฮะเราไปสำรวจที่อื่นดีกว่าพวกเราอ๋อพอแล้วอาเจอาเจขี้เกียจฟาร์มแล้วพวกเราสำรวจดีกว่าหวัดดีครับอาเจอาเจ ตรงนั้นไงที่เราบอกจะไปเมื่อกี้เนี้ยอาเจอาเจครับครับบวกก่อนแล้วกันอาเจแค่ก่อนไปอาจาบจาบป๊าบ บวกใครไม่ได้เลย ไม่น่าเข้ามาเลยไปละไปละไปละนี่อะไรเนี่ยอ่าฮะตอนนี้เรามาที่ไหนเนี่ยอ๋อเมืองใหม่พวกเราโอ้โหเราอยู่เมืองเจงแล้วอาเจ อาชีเฉียงเฉียงอ่ะ ช่างแป้งหงยองเจงแล้วอ่ะฮะหงยองมาจากประเทศจริงอาเจ ฉันจะไม่ซื้อไม่มีตังค์อาเจ อ๋อแล้วฟาร์มกันละอาเจง อาเจงอาเจงไอ้ อ๋อพวกเราโอ้โหมันทำลายได้ไม่หมดนี่นะมันทำลายได้แค่อันเล็กอาเจ๊อ่าฮะงั้นเราก็ทำลายบ้านหลังเล็กก่อนละกันอาเจ๊งอาเจ๊งอ่าฮะแล้ว15ละอาเจ๊เงินขึ้นช้าจังวะเหรออาเจ๊อาเจ๊งอาเจ๊งอาเจ๊งหวัดดีอาเจ๊งอาเจ๊ง ไม่มีอะไรเลยตรงนี้หวัดดีเพื่อนอ๋อฉันไม่เพื่อนแล้วล่ะอะไรอาเจ๊รอฉันด้วยจีฮัลโหลอาเจ๊หวัดดีเพื่อนอาเจ๊งหวัดดี อาเจ๊ฉันเป็นรถตักแหละอาเจ๊ อาเจ๊ รถตักอย่างกับแมงป่อง พวกเราอาเจ๊ ดูไงกับแมงป่องชัดๆอาเจ๊อาเจ๊อาเจ๊ อาเจ๊หาเงินต่อเร็วไปซื้อ หุ่นยนต์อันใหม่ดีกว่าพวกเราอาเจ๊อันนี้เบื่อแล้วอาเจ๊อาเจ๊หวัดดี ไปไปพวกเราเร็วหาเงินหาเงินหาเงินฮัลโหล อาเจ๊งอาเจ๊งอาเจ๊ง มาแล้วพวกเราโอ้โหวนฟาร์มมาแล้วล่ะเจ๊วนเร็ว32แล้วแหละเจ๊ไปดูข้างบนดิเฮ้ยเห็นเหมือนมีบอสเลยแหละพวกเราแล้วอาเจ๊ อ่าฮะเห็นเขาทำอะไรกันตรงโน้นไม่รู้อ๋อไปดูดิอาเจ๊อ๋อบอสพวกเราโอ้โหอาเจ๊ อ่าฮะมีบอสด้วยฮัลโหล หวัดดีอาเจ๊ตะโชว์ด้วยอาเจ๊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 แงะแงะแงะอาเจ๊อ่าฮะมีบอสด้วยมาเลยฉันไม่กลัวหรอกบอสหรอกอาจารย์อาจารย์อ๋อลอดเลือดลอดอ่าฮะไอ้อ้วนเลือดลอดอาเจ๊ไม่ไหวว่ะฮัลโหลอ๋อมีบอสด้วยพวกเราอาเจ๊อ๋อมันเหมือนบอสอะไรเนี่ยพวกเราโอ้โห บอสคิงคองอ่าฮะกับอะไรเนี่ยอ่าฮะกับไดโนเสาร์กับซิล่าหรืออะไรเนี่ยฮะอาเจ๊ ไปกันต่อดีกว่าพวกเราฮัลโหลเราไปหาดูอย่างอื่นดีกว่าพวกเราฮะอ่าฮะแค่บอสอ่าฮะบอสพวกนี้บอสกระจอกบอสกระจอกไอ้อ้วนเกือบตายอาเจไปดีกว่าอาเจอาเจอ๋อบอสอยู่ตรงนี้นี่เองพวกเรา หาบอสเจอแล้วล่ะอาเจ ฟาร์มต่อดีกว่าพวกเราเราจะไปซื้อหุ่นยนต์เท่ๆอาเจอาเจอาเจ ได้แล้วพวกเราโอ้โหอ้วนแล้วหุ่นยนต์เท่ๆมาแล้วล่ะโอ้โหสีแดงแรงลิ้นเลยแหละสีน้ำโชคอ้วนเหมือนเดิมอาเจเลเวล33ไปแล้ว ก็เท่อาเจไหนทดสอบท่าเต้นหน่อยอาเจงจึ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 งจัมโบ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 อีกท่าหนึ่งจึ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 งโอเยโอเยโอเยเฮ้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 เบื่อแล้วพอแล้วเฮ้ยหยุดเต้นฮัลโหลหยุดเต้นฮัลโหลโอเคอาเจอ๋อวันได้หุ่นยนต์เท่ละพวกเราโอ้โหสนุกมากเลย อาเจอาเจเฮ้ยมันมีอันนึงพวกเรายังไม่ไปสำรวจเลยอาเจเราต้องไปสำรวจแล้วแหละอาเจงอาเจงไปดิ ไปสำรวจเลยแหละพวกเราโอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อันสุดท้ายแหละที่เรายังไม่ได้สำรวจพวกเราเข้าไปเลยแหละอาเจหวัดดีมีใครอยู่ไหมอ้วนมาแหละอาเจอ๋อเขาอยู่ตรงนี้กันพวกเราอาเจงอาเจงอาเจงอ๋อ level up เลยแหละอาเจอ๋อ ที่ฟาร์มแล้วเนี่ยฮัลโหลอาเจ มาแล้วแหละอ้วนมาแล้วอาเจง อ๋อตรงนี้ไม่ค่อยมีคนพวกเราโอเคอ๋อ อาเจโอเคอาเจอาเจ กลับดีกว่าพวกเราโอเคล่ะอาเจอ้วนพอใจแล้วล่ะอาเจสำรวจพอแล้วล่ะอาเจอาเจอาเจหวัดดีอ้วนกลับมาแล้วล่ะครับอาเจ กลับมาจะเล่นน้ำไปแล้ว อาเจอาเจ
อ๋อแมตช์นี้นะครับผมน้องๆโอ้โหสนุกมากเลยแหละพวกเราลองมาเล่นกันดูนะครับผม
โอเค อ๋อฝากกันเยอะๆหาหุ่นยนต์กันเยอะๆนะครับผมพวกเราโอเค วันนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราวันนี้อ้วนไปแล้วล่ะอาเจหุ่นยนต์สีแดงอาเจอาเจไปแล้วล่ะเย้ยูฮูอาเจงอาเจงอาเจง